Chapter 5 ขายวิญญาณ ยายเอฟฟ้า ยายรู้สึกยังไงตอนที่รู้ว่าตัวเองเป็นโอเมก้าที่เกิดมาในตระกูลอัลฟา เจคเคยถามยายเอฟฟ้าเกรย์ตอนที่นางเดินทางมาตรวจเลือดให้เขา ความจริงเจคมีลางสังหรณ์บางอย่างมาก่อนหน้าที่ยายจะนำเลือดของเขาไปตรวจแล้วว่าเขาอาจจะเป็นโอเมก้าเพราะเร็กซ์มักจะแสดงอาการปกป้องเขาอยู่ตลอดเวลามาตั้งแต่เด็ก ส่วนเขาเองก็มักจะทำตามที่เร็กซ์ต้องการและคอยกังวลอยู่ตลอดเวลาว่าพี่ชายฝาแฝดจะชอบสิ่งที่เขาทำหรือไม่ พวกแม่มดหลายคนมักจะอวดกันว่าพวกเขาสามารถแยกมนุษย์หมาป่าว่าใครเป็นอัลฟาใครเป็นโอเมก้าโดยไม่ต้องตรวจเลือดซึ่งเจคเชื่อว่า 80% แล้วเป็นเรื่องจริง คนที่เป็นอัลฟาจะมีนิสัยกล้าหาญแสดงความเป็นผู้นำในทุกๆเรื่องชอบปกป้องดูแลคนที่อ่อนแอกว่าในขณะที่โอเมก้ามักจะเจ้าเล่ห์รักสะอาดบางคนเงียบขรึมรักสวยรักงามมักนิยมเป็นผู้ตามมากกว่าผู้นำและจะแคร์ความรู้สึกอัลฟามากเป็นพิเศษ ปัญหาที่เจคอึดอัดมาตลอดตั้งแต่วันที่เขาได้รับคำยืนยันว่าเขาคือโอเมก้าคนเดียวในตระกูลก็คือทุกคนพยายามจะแสดงให้เจคเห็นว่าเขามีสิทธิเท่าเทียมกันกับพี่น้องคนอื่นแต่ในขณะเดียวกันพวกเขากลับไม่ปล่อยให้เจคใช้ชีวิตอย่างที่โอเมก้าควรจะเป็น นอกเหนือจากสิทธิพื้นฐานที่โอเมก้าควรได้รับในฐานะมนุษย์หมาป่าเช่นการมีสิทธิ์เลือกคู่ครองเองหรือการได้เข้าเรียนโรงเรียนเดียวกันกับอัลฟาแล้ว โอเมก้ามีความแตกต่างจากอัลฟาคือ ธรรมชาติของโอเมก้าที่โหยหาความรักและต้องการรับใช้อัลฟา ทว่าในฐานะราชโอรสโอเมก้าของราชาแห่งเมืองไลเคนโทรป เจฟแทบจะไม่ค่อยอยู่ใต้อำนาจของอัลฟาคนไหนเลย อีกทั้งการที่ทุกคนรู้ดีว่าเจคเป็นลูกรักของราชาอัลฟายิ่งทำให้มีแต่อัลฟาที่กลัวเขามากกว่าที่จะยอมรับเขาในฐานะโอเมก้า ยายเอฟฟ่ามิได้ประสบปัญหาอย่างที่เขาเป็นเพราะตอนนั้นสิทธิของโอเมก้าถูกแบ่งออกอย่างชัดเจน ตอนยายของเขารู้ว่านางเป็นโอเมก้านางก็ถูกส่งตัวไปอยู่เรือนโอเมก้าในทันทีจนกระทั่งนางได้ถูกส่งตัวไปแต่งงานกับอดีตราชาอัลฟาที่เมืองหลวง ส่วนเขาหลังจากที่รู้ว่าเป็นโอเมก้าทั้งพ่อทั้งเร็กซ์ต่างก็ประคบประหงมเพื่อป้องกันไม่ให้ใครรังแก แต่ทั้งสองคนลืมไปว่าเขาเป็นโอเมก้ามีหน้าที่รับใช้อัลฟา เป็นทาสของเจ้า ข้าต้องทำยังไงบ้าง เจคเองก็ไม่รู้ว่าเขาพูดคำนี้ออกมาได้อย่างไร โดยเฉพาะเขากำลังขอร้องต่อหน้าพ่อมดที่เขาเจอหน้าเพียงไม่ถึงครึ่งวัน เจ้าหมาน้อย เพื่อว่าเจ้าไม่รู้มาก่อน พ่อข้าเป็นเทวดาที่ถูกสาปและขับไล่ลงมาจากสวรรค์ แม่ข้าเป็นแม่มดที่ยอมพลีกายให้ปีศาจเพื่อแลกกับอิทธิฤทธิ์ที่เหนือกว่าศัตรู ข้าอยู่บนโลกมนุษย์มาเกือบพันปี ฆ่ามนุษย์มานับไม่ถ้วน เจ้าคิดไหม ว่าเป็นทาสข้า เจ้าต้องตกอยู่ในสภาพอย่างไรบ้าง เสียงของดาวเหนือแหบต่ำ หากก้องกังวานอยู่ในโสตประสาทของผู้ฟังด้วยสำเนียงและภาษาปีศาจโบราณ นอกจากครูที่โรงเรียน Heritage แล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่เจคได้ยินคนพูดภาษานี้บนโลกมนุษย์ พวกแม่มดที่เรียนภาษานี้จะเรียนเพื่อทำพิธีเรียกปีศาจจากโลกหลังความตาย ตอนที่ได้ยินครูพูดภาษาปีศาจเป็นครั้งแรก ขนหลังต้นคอของเขาลุกชัน ตัวสั่นจนพูดไม่ออก แต่ตอนนี้พอเจคได้ยินจากปากของดาวเหนือ เขารู้สึกว่าช่างเป็นภาษาที่เซ็กซี่ที่สุดเท่าที่เจ้าหมาป่าเคยได้ยินมา ท่านผู้เป็นบุตรแห่งบิดาหลังความตาย ได้โปรดรับข้าเป็นทาสของท่าน ข้าจะทำทุกอย่างตามที่ท่านสั่ง ซื่อสัตย์ต่อท่านเพียงคนเดียว และพร้อมจะถวายชีวิตของข้าให้กับท่านเมื่อท่านต้องการ เจคสวดคำขอออกมาเป็นภาษาปีศาจโบราณแบบเดียวกับที่ดาวเหนือใช้ เมฆฝนที่ตกกระหน่ำอย่างหนักจากฟากฟ้า จู่ๆก็เคลื่อนตัวหนีจากพวกเขาไปอย่างรวดเร็ว กลิ่นฝนผสมกับกลิ่นตัวของมนุษย์หมาป่าทำให้ดาวเหนือรู้สึกเครียดไข่ขึ้นมา บทสวดที่เจคพูดทำให้เขานึกถึงคนรักเก่าที่เคยพูดกับเขาเป็นภาษาปีศาจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาไม่มีวันที่จะหาเรื่องใส่ตัวเองอีก ไม่ว่าเจคจะมีเสน่ห์มากขนาดไหน นายเห็นฉันเป็นเว็บ Shopee หรือไง ได้จะตั้งแผงขายวิญญาณก็แค่สมัครสมาชิกแล้วก็ล็อกอินเข้าตั้งแผงได้ พ่อมดตบหน้าผากของเจคไปทีหนึ่งจนโอเมก้าร้องโอ้ยออกมาเสียงดัง โห เล่นอย่างนี้เลยเหรอท่าน นี่ท่านจะให้ข้าวาดเพนตาแกรมจุดเทียนไขแล้วหาหัวหมาดำมาถวายด้วยเลยไหม ว่าแต่ตอนนี้หมาดำก็ราคาแพงอยู่นะ คนไทยไม่มีเงินซื้อหมูซื้อไก่เล่า เจคร้องโวยวายออกมาพร้อมกับปัดผมยาวที่ถูกลมพัดออกจากตาอย่างรำคาญ อีกอย่าง ท่านก็ยืนอยู่ตรงหน้าข้าเนี่ยจะเล่นตัวอะไรกันนักหนา ตัดพิธีกรรมคร่ำครึพวกนั้นไปไม่ได้หรอ อยู่ๆก็มีมนุษย์หมาป่ามาเสนอเป็นทาสให้ใช้เล่นฟรีๆละยังเรื่องมากอีก ดาวเหนือยกมือขึ้นกุมขมับตัวเองขมวดคิ้วจนขึ้นเป็นปมทำสีหน้าเบื่อหน่ายสุดขีด ดูเหมือนการเจรจาธุรกิจกับมนุษย์ธรรมดาจะต่อรองง่ายกว่ากับมนุษย์หมาป่าหลายเท่าตัว ครั้งที่แล้วตอนมนุษย์ธรรมดาหน้าสวยเสนอว่าจะเล่นบทคนไข้บนเตียงนอนของเขา เขายังไม่ต้องเสียเวลาคุยนานขนาดนี้เลย ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมเขาถึงยังสนทนากับเจคอยู่ นายคิดว่าเลี้ยงทาสแล้วเหมือนเลี้ยงหมาฮัสกี้หรือไง ลูกหมาป่าอย่างนายทำอะไรให้ฉันได้ เห่าก็ไม่เป็น เฝ้าบ้านก็ไม่ได้ เผลอๆจะนอนดิ้นอีก เสียใจด้วย หาเรื่องใส่ตัวเป็นสิ่งสุดท้ายที่พ่อมดอย่างฉันต้องการทำ คราวนี้ดาวเหนือผละตัวออกจากเจคอย่างจริงๆจังๆ ท่านคิดว่าข้าไม่เห็นสายตาที่ท่านมองข้าในผับหรือไง เจคยังไม่ลดละ เขาเดินตามร่างสูงในเสื้อฮู้ดไปจนกระทั่งถึงหน้าประตูบ้านของพ่อมด ฉันไม่ใช่คนดี อยู่ให้ห่างๆฉันเข้าไว้จะเป็นหนทางที่ฉลาดที่สุด ดาวเหนือครางเสียงสั่งอย่างหงุดหงิด หรี่ตามองเจคด้วยแววตาดุดัน ก็ยังไม่ได้บอกสักหน่อยว่าอยากให้ท่านทำดีด้วย เจคชักสีหน้าถมึงทึงใส่แล้วส่ายศีรษะไปมาราวกับไม่เห็นด้วยในสิ่งที่พ่อมดพูด ดาวเหนือหลับตาพ่นลมหายใจยาวออกมาจนหมดปอด แล้วขยับต้นคอของเจคจนริมฝีปากของโอเมก้าหนุ่มเผยอขึ้น หมาป่าหนุ่มไม่แสดงอาการตื่นตระหนกเลยแม้แต่น้อย ถึงแม้เส้นผมของเขาจะถูกกระตุกลงอย่างแรง ในขณะที่แผ่นหลังกระทบกับประตูเหล็กของบ้านจนเจ้าหมาป่าหลับตาเจ็บจี๊ดขึ้นมา และเมื่อเขาลืมตาอีกที ใบหน้าของเจคก็ถูกบดขยี้อย่างแรง ไม่มีกลิ่นอายของความเอื้ออาทรหรือความใคร่ใดๆทั้งสิ้น ซึ่งเขาเดาว่านี่เป็นวิธีที่พ่อมดต้องการให้เขาเห็นว่าเขาจะไม่มีวันได้รับความรักจากการเป็นทาสของปีศาจพันปีเช่นเขา เนินปากของดาวเหนือเย็นเยือก ลิ้นที่สอดใส่เข้ามาเปียกชื้นทั้งยังทะลุทะลวงจงใจให้เข้าถึงภายในช่วงลำคอให้ลึกที่สุด จนเจคเริ่มรู้สึกเหมือนถูกปิดช่องอากาศจนแทบหายใจไม่ออก ทว่าร่างกายของเจคกลับร้อนระอุ ทว่าหลังจากนั้นแทนที่พ่อมดจะตอบสนองอารมณ์กระเจิดกระเจิงของพวกเขาทั้งสองคน ดาวเหนือกลับผลักไหล่ของเจคพร้อมกับปล่อยมือทั้งสองข้างออกโดยไม่แยแสกับแววตาวิงวอนร้องขอให้พ่อมดสัมผัสกับเรือนร่างของเจคต่อเลยแม้แต่น้อย เจ้าหมาป่าหอบหายใจจนหน้าอกกระเพื่อมขึ้นลงอย่างรวดเร็ว ในขณะที่สองมือต้องพยุงตัวเองด้วยการจับลูกกรงประตูรั้วไว้ เพื่อไม่ให้เขาล้มลงกับพื้น ถ้าเจ้ายังยืนยันอยากเป็นทาสของข้า พรุ่งนี้ตอนเที่ยงคืนไปที่ร้านนอร์ทสตาร์ ไม่เช่นนั้น เจ้าสองคนอย่าโผล่หน้ามาให้ข้าเห็นอีกเป็นครั้งที่สอง ดาวเหนือพูดกับเจคเป็นภาษาปีศาจ แล้วจึงเหลือบมองไปทางเดมอน ซึ่งกำลังยืนมองพวกเขาทั้งสองคนด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เหมือนเขาต้องการฉีกเนื้อพ่อมดที่กำลังส่งสายตาเย้ยหยันเขาอยู่ออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย